เรามีกล้วยแคเวนดิชอยู่เครือหนึ่งนะครับ ความแก่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำการบ่มกันนะครับ อ่ากล้วยแคเวนดิชเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นกล้วยหอมเขียวนะครับ ถ้าเราปล่อยให้เขาสุกเองนะ เขาจะออกสีเขียวนะครับ จะไม่สุกเหลืองนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้เขาสุกเหลืองเนี่ย จะต้องเอาไปทำการบ่มนะ โดยจะมีสองปัจจัยนะ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือบ่มด้วยแก๊ส และปัจจัยที่สองก็คือบ่มด้วยความเย็นนะ ที่อุณหภูมิประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศานะครับ แต่ทีนี้เราไม่มีนะฮะห้องเย็นนะที่อุณหภูมิ สิบแปดถึงยี่สิบ องศา แต่เราก็ได้สร้างตู้เย็นธรรมชาติไว้ตัวหนึ่งนะครับ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยแล้วก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ องศานะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปทดลองดูว่ากล้วยแคเวนดิชเนี่ยสามารถที่จะบ่มแก๊ส แล้วก็บ่มที่อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศานะฮะ จะทำให้เขาสุกเหลืองได้หรือเปล่านะครับอ่าดูความงามของกล้วยนะครับอันนี้คือตู้เย็นธรรมชาติของเรานะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ ว่าข้างในนี้จะมีอุณหภูมิกันเท่าไหร่นะฮะเราเอาเทอร์โมมิเตอร์มาวางไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วฮะ อุณหภูมิภายในครับผมตอนนี้ก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ องศานะครับอ่าอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ องศานะครับอ่าทีนี้เรามาดูอุณหภูมิของน้ำปกติกันนะครับ เดี๋ยวต้องแช่เขาไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าอุณหภูมิน้ำเท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิของน้ำอยู่ที่ ยี่สิบหก องศานะครับ แต่อุณหภูมิของตู้เย็นธรรมชาติของเราอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศานะ ต่างกัน สอง องศา ณ ตอนนี้คือเดือนมีนาคมนะฮะ ต้นเดือนมีนาคม อุณหภูมิโดยเฉลี่ยครับผมที่ร้อนที่สุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด จนถึง สามสิบเก้า องศานะครับ แต่อุณหภูมิของตู้เย็นธรรมชาติอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศานะฮะ อ่ะ เราจะเริ่มทำการบ่มกล้วยนะครับผมนะ โดยจะใช้ความเย็นนะ และแก๊สบ่มผลไม้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็คือข้างในจะเป็นปูนซีเมนต์นะฮะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เวลากล้วยสัมผัสกับปูนซีเมนต์มันจะมีริ้วรอยได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาผ้านะบางๆ นะฮะมาทำเป็นตัวกันชนนะฮะ ไม่ให้ผิวกล้วยนะฮะกระทบกระเทือนโดยตรงกับตัวไม่ให้ผิวกล้วยเนี่ยมันขูดนะฮะกับเจ้าตัวซีเมนต์นะฮะอ่ะ กล้วยเครือนี้มีหกหวีนะเราจะทำการบ่มเย็นนะโดยใช้แก๊สแล้วก็ใช้ความเย็นนะครับพร้อมกันนะฮะสี่หวีอีกสองหวีเนี่ยเราจะแช่น้ำไว้นะโดยจะใช้แต่ความเย็นนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า อ่าสองแบบเนี้ย มี ความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องใช้ตัวแก๊สบ่มผลไม้นะฮะ เอามาใส่อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราไปเอาแก๊สบ่มผลไม้มาใส่กันครับ อันนี้เป็นถ่านแก๊สสำหรับบ่มผลไม้นะครับหาซื้อได้ตามร้านค้า นะแถวแถวบ้านนะครับผมนะได้นะครับผมนะก็ต่อกล้วยประมาณสิบกิโลก็ใช้ เจ้าถ่านแก๊สเนี่ย ประมาณสักครึ่งขีดก็พอนะครับประมาณขนาดนี้ก็พอนะฮะ แล้วก็เอาห่อกับผ้าไว้นะครับผมนะ ไม่ต้องชุบน้ำนะครับเพราะว่าในนี้เขามีความชื้นอยู่แล้วนะฮะใส่ไว้ตรงกลางอย่าให้โดน ตรงกล้วยนะครับอย่าให้โดนกล้วยนะครับ ใส่ไว้ตรงกลางแล้วเดี๋ยวความชื้นเนี่ยมันจะค่อย ไปทำให้ เจ้าถ่านแก๊สเนี่ยระเหยออกมานะฮะ อ่าเสร็จแล้วครับผมนะเราก็ปิดนะครับ อ่า แล้วเราก็เอาฝามาปิดนะครับ แล้วเราก็หาผ้ามาคลุมอีก ทีหนึ่งนะครับ คลุมให้มิดชิดเลยนะครับ เมื่อเราคลุมมิดชิดแล้วนะฮะ เราก็รดน้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสามวันเราจะมาเปิดดูกันนะครับ อ้าวแล้วตอนนี้เราก็เหลือกล้วยอีกสองหวีนะครับเราจะมาบ่มเย็นโดยใช้แต่น้ำนะฮะเพราะฉะนั้น นะตรงนี้เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับวางลงไปเลยนะครับ อ่า บ่มเย็นไปเลยนะครับ อุณหภูมิของน้ำ จะมีอุณหภูมิสูงกว่าตู้เย็นธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นสององศานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออุณหภูมิจะต่ำกว่าน้ำสององศาและจะมีตัวแก๊สสำหรับบ่มผลไม้เป็นตัวช่วยเร่งให้สุกด้วยนะครับ อ่าเสร็จแล้วตรงนี้ก็คือเราก็หาฝามาปิดนะครับ อ่า เดี๋ยวอีกสามวันเรามาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ อ่าผ่านไปแล้วสองวันนะครับวันนี้เราจะลองมาเช็คดูว่า กล้วยสุกหรือยังนะครับ อ่า ค่อยๆเปิด อ่า อ่ากล้วยเริ่มเหลืองนะครับอ่าใช้ได้นะครับ กล้วยเริ่มเหลืองนะครับ อ่าเดี๋ยวไว้อีกวันหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามที่เราคาดไว้ก็คือสามวันนะฮะเขาจะ ก็แสดงว่าการทดลองของเราใช้ได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้กำหนดครบเวลาสามวันตามที่เราตั้งไว้นะครับวันนี้เราจะมาเปิดดูกันนะครับว่ากล้วยที่เราบ่มแก๊สที่อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศานั้น จะสุกหรือเปล่านะครับ อ่าสุกนะครับผมสุกเหลืองนะครับสุกเหลืองเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะค่อยๆเอาขึ้นมาให้ดูนะครับแต่ว่ายังเหลืองไม่มากนะครับ โอ้โห อ่าแต่มีข้อเสียก็คือพอเขาสุกปั๊บเนี่ย ขั้วเขาหลุดหมดเลยนะครับ โอเคนะครับก็จะได้กล้วยสุกเหลืองนะฮะอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูกล้วยที่แช่น้ำที่อุณหภูมิ ยี่สิบหก องศานะครับ อ่าฮะผ่านไปสามวันเท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่า กล้วยยัง เขียวเขียวอยู่นะครับ อ่า เปรียบเทียบกันดูระหว่างกล้วยที่บ่มที่อุณหภูมิน้ำ ยี่สิบหก องศา กับบ่มที่อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศาพร้อมด้วยตัว ก๊าซบ่มผลไม้นะครับใช้เวลาสามวันเท่ากันนะครับ อ่าสรุปก็คือการบ่มกล้วยคาเวนดิชครับผมนะที่อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศานะฮะ ด้วยตู้เย็นธรรมชาติของเรานะแล้วก็ใช้ตัวหินก๊าซสำหรับบ่มผลไม้นะสามารถทำให้กล้วยคาเวนดิชนั้นสุกเหลืองได้นะครับ ปัญหาที่เจอก็คือขั้วของกล้วยนะครับผมนะจะ เปราะนะแล้วก็หลุดออกมาง่ายๆเลยนะครับผมอ่าฮะอันนี้ก็คือปัญหาที่เราเจอนะครับ อ่าทีนี้ลองมาชิมรสชาติดูนะครับว่ารสชาติใช้ได้ไหม รสชาติหวานอร่อยนะครับเหมือนกับกล้วยคาเวนดิชที่เราสามารถซื้อ ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ อาจจะมีรส เปรี้ยวนิดๆผสมด้วยนะครับเพราะว่า ตัวเนี้ยเขาจะยังไม่เหลืองมากนะครับ ส่วนปัญหาของขั้วกล้วยที่มันเปราะนะฮะแล้วก็หลุดร่วงออกมาได้ง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องหาสาเหตุและวิธีการแก้ไขกันต่อไปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ